อ้าวจัดให้ตามคำเรียกร้องนะครับ กับชุดสปินนะครับ2ท่อนดุดุนะครับโหดโหดดุดุนะครับ กับชุดทามาย่าโคแนนนะครับ จับคู่กับคันเคียวสุนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นแบรนด์น้องใหม่จากค่ายอิเล็กต้านะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้ามาตีตลาดนะครับ แบรนด์ราคาไม่แรงนะครับ แต่ว่าสเปคเนี่ยแน่น ๆ และดีไซน์โคตรหล่อพอจับกับรอกตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันสวยมากนะครับ ชุดนี้นะครับ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานเลยนะครับ ก็ใครที่มองหาชุดสปินนะครับ ตกปลาช่อน ตกปลาชะโดนะครับ อเนกประสงค์ ตกกระพง ตกกระสูบนะได้หมดในชุดเดียวนะครับ จัดเจ้าตัวนี้ได้เลยนะครับ กับชุดทามาย่าโคแนนนะครับเคียวสุอ่ะ เดี๋ยวชื่อชุดว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าคันตัวนี้เป็นยังไงนะครับ คันตัวนี้เป็นคันตัวล่าสุดนะครับ จากค่ายอิเล็กต้านะครับ แต่ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ นะครับ เป็นแบรนด์ลูกของอิเล็กต้านะครับ ซึ่งทำมาเพื่อราคาแบบสำหรับคนที่ต้องการคันราคาประหยัดแต่คุณภาพแบบ เจ๋งๆนะครับ เจ๋งๆนะครับ นี่ blank คันสีดำด้านครับ โคตรสวยนะครับ ไกด์ขาเดี่ยวนะครับ ใส่ถอกให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ ด้ามลายทหารครับ สีดำโคตรโหดอะดูแล้วแบบเรียบหรูดูแพงมากนะครับ เรียบหรูดูแพงมากนะครับ เป็นคัน2ท่อนนะครับนะจับคู่กับรอกสปินที่ตอนนี้มาแรงที่สุดนะครับ กับเจ้าทามาย่า โคแมนนะครับ นี่ดีไซน์หล่อๆครับ พอจับคู่กันแล้วนี่โคตรหล่อเลยนะครับนะคันน้ำหนักเบามากครับ ตัวนี้นี่ผมบอกได้เลยนะครับ ว่าใครที่มองหาคันราคา safe safe นะครับ ตัวนี้เรียกว่าตอบโจทย์มากนะครับ ดีไซน์สวย blank เรียวเล็กนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสปริงตัวให้ดูครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ มีเข้ามา 2 weight นะครับ 87 กับ 10 20 นะครับ เลือกให้เข้ากับการใช้งานนะครับ นี่ความยาว 6 ฟุต 7 2 ท่อนนะครับ weight 87 นะครับ ตีเหยื่อ 10 ถึง 25 กรัม แต่ตัวเนี้ยบางทีเขาจะตีเป็นสเปคเมืองนอกนะครับ ผมแนะนำว่าตีเหยื่อเริ่มต้นได้แต่ 5 กรัมเลยนะครับสำหรับ 87 เพราะผมลองสะบัดดูแล้วปลายมันเด้งมากนะครับ ปลายมันเด้งมากนะครับนะ weight 10 20 ครับ ความยาว 6 ฟุต 7 2 ท่อนเท่ากันนะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น 12 ถึง 30 กรัม ก็แนะนำตีเริ่มต้นได้ตั้งแต่ 7 กรัมเลยนะครับ 7 กรัมผมว่าก็ตีกระฉูดแล้วล่ะสำหรับคัน weight 10 20 นะครับ นะจับคู่กับเจ้ารอกโคนอสนะครับ เบอร์ 2,000 นะครับ 5 ลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มนะครับ spool แต่ง เสียงลั่นๆนะครับ แขนเกลียวนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็น CNC นะครับ อลูมิเนียม CNC ทั้งชิ้น แล้วก็ดีไซน์โคตรหล่อนะครับ เอาผมจัดให้โปรปีใหม่ครับ โปรปีใหม่ครับ ครบชุดแถมสาย NJ แปนครับ พร้อมส่งอยู่ที่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ 1,990 บาทเท่านั้นครับ ได้ครบชุดพร้อมส่งนะครับ แถมสาย NJ แปนไปเลยนะครับ อ้าว ทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 ได้เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าชุดนี้หล่อจัดหล่อจัดเลยครับ โอเค งั้นต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ